ทุกคน ตำ ตำคือเก่า มาตำอยู่นอกบ้านมื้อนี้ ลืมมื้อลืมวันทุกคน คิดหลาย จักวันหยังมื้อนี้บ่ฮู้ คันว่าสิกินอยู่ในบ้านในเฮือน ผัดเหม็นควันไฟทุกคน เหม็น บ่แม่นไฟเฮือนเฮาใด ควันไฟเฮือนอื่น จูดขยะหั้นนะ จูดขยะนะ เวลาเพิ่นกินข้าวบ่ มีเศษอาหารบ่ ก้างปลาบ่ กระดูกหยังหั้นแหละ กระดูกหยังบ่ เศษหยังบ่ หรือว่าขยะในห้องน้ำบ่ สิมาจูด จูด แล้วควันมันนั่นหาเฮาทุกคน มันก็ขิวเลย ไผสิอยู่ได้แม่นบ่ อยู่บ่ได้ใด ขิว ควันแงดๆ ถ้าทุก แบบว่าไฟไหม้กระดูกมันไหม้แงดๆ คือไหม้ปิ้ง คือไหม้ปิ้ง ไหม้หยังมันไหม้แงดๆ ไหม้เหม็นเข้าแงดๆ นั่น ติดเชื้อติดแผลน่ะ ไผสิอยู่ได้ทุกคน มันบ่มีอากาศทุกคน เหม็นได๋ นาตาลีเลย อุ้ย บ่มักเลย ไปอยู่ไสก็ถืกแต่กลิ่นควันไฟทุกคน เฮาว่าอันผู้จูดน่ะบ่คิดบ่ว่ามันควันมันลูมเข้าเฮือนหมู่เข้าบ้านหมู่น่ะ ก็คิดแหน่เนาะทุกคน อันนี้บ่ได้คิดเลย คิดแต่กว่าหมู่เหม็น เจ้าของอันหมู่เหม็นก็คือเจ้าของเหม็นเนาะทุกคน ว่าซั่นซะ เฮาพื้นควันไฟนะ นาตาลีว่าลมก็บัดลม บัดลมมาพัดมาทางเฮือนเฮา อากาศหนาวมันพัดมาจั่งซี้ คิดแหน่ อันเฮาว่าเนาะทุกคน เฮือนใกล้กัน เฮือนใกล้กันก็คิดแหน่ว่าอัน หมู่สิบ่ขิวบ่ ควันไฟน่ะ มันอู้เข้ามาเสื้อเฮาน่ะเหม็นจนเบิด ก่อนนั้นน่ะ ปะดังไฟลุกกว่านี้ วื่นๆ ควันก็กุ้มมา บัดสุดท้ายเลย มีเศษขยะ มีเศษขยะ เศษหยัง สมมุติว่าเศษกระดูก สมมุติว่าเศษก้างปลา หรือว่าเศษหยังนี่แหละ หรือว่าขยะในห้องน้ำมาเทลงหั้นนะ มันละไหม้ มันละขิว ทุกคน จักขิว ขิวคือมันไหม้กระดูก คือมันไหม้เนื้อ คือไหม้ซี้น ไหม้แบบว่าไหม้มันเป็นแงดๆ หั้นนะ เฮาบ่มัก เฮาบ่ชอบเลย หงุดหงิด ก็คิดเห็นแหน่ว่าคนเฮือนใกล้น่ะเขาเหม็นเนาะทุกคน หรือว่าตั้งใจบ่ หรือว่าบ่ตั้งใจ ตุ้มหูเฮาล่ะ เมื่อคืนนี่ลืมใส่ เสะ เซอะ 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 โอ้ย ไก่สิไปกินปิ้ง อัน ไปกินปิ้ง เฮาปบ ปบมามันเหม็นควันไฟละปบมาพี้ เซอะ เหยียบตีแตกแล้วบัดนี้ โพดโพดอกคนพอหน้าผาโพพื้นก็เบิ่งแหน่ว่าเฮานั่น สา โทษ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  ลืม กำลังใช้อารมณ์สิควรไผหั้นนะลืม เบิ่งนะไปไล่ไก่ก่อนทุกคน มื้อนี้บ่ได้ลืมหยังครบเบิด มีแต่ปิ้งอัน ไว้ว่านะเป็นเหม็นควันไฟละปบ เบิ่งงวมกล้องให้เบิ่งก่อน บ่งวมก็ทางเห็นอยู่ดอก โพดโพดอกว่าอูดกันกะดอ ท่านกันเนาะทุกคนเศษขยะหรือว่าเศษก้างปลาหรือว่าเศษเป็นกระดูกเป็นหยังหั้นนะ เฮาก็ ถมดินเอาก็ได้เนาะหรือว่าใดๆหรือว่าไปถิ่มบ่อนอื่นหั้นนะไปถิ่มบ่อนอื่นบ่อนเขาก็มีอยู่บ่อนถิ่มขยะในบ้านเมืองคูนก็มีอยู่บ่อนเขาถิ่มขยะมันก็มี เขาเฮ็ดไปต่างหากบ่อนถิ่มมีอยู่ใด ผู้อยู่ป่าผู้เขาเฮ็ดบ่อนถิ่มน่ะก็ไปถิ่ม เนาะทุกคน อัน พ่อใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้อยู่บ่อนถิ่มขยะนะ อิหยังแม่ เออ นี่เราจะมาอูดหมู่อยู่บ่ โอ๊ย เหม็นเด้ ไล่ในเฮาในไก่น่ะมันกินปิ้งไก่ปิกแถวนั้นน่ะ เฮาปบควันไผเฮาเหม็นควันไผ เหม็นควันไผจูดขยะนะ จูดกระดูกปลากระดูก กบกระดูกเขียดมันละเหม็น ปะเชียวพืชหมอลำสุพัง มื้อนี้มีพี่น้องทางไทยมาลำถวายทุกคน มาตั้งแต่มื้อเปิดงานนะที่หากบ่ได้ลงไปถ่ายเพราะบ่ฮู้ ก็สิบ่ฮู้นั่นเพิ่นก็เคยมา ทุกปี บัดปีนี้ล่ะเพิ่นลำมันออกโทรโข่งในหมู่บ้านนั่น ออกปากเล่อในหมู่บ้านนั่นแหละ เฮาละบ่ได้ยิน เพราะมันมีเสียงตู้อยู่นั่น เขาเจ้ากินนั่น กินงานบุญหั้นแหละ เขาเปิดคู่ อันตู้นั่นก็คู่หลังคาเฮือนทุกคน ตึ้ม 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 ตึ้มอยู่ เฮาละบ่ได้ยิน จนลงไปพ้อ ไปถ่ายคลิปได้น้อยเดียวหนึ่ง เด้เพิ่นลำลาเนี่ยนะ เพิ่นลำลาเพิ่นสิเมือแล้วเด้ สี่คนเป็นผู้หญิง มีแต่ผู้สวยๆ มาแต่อำเภอดอนตาลบ่ หรือว่านี่ หรืออำเภอชานุมานนี่แหละ สองแบบนี่แหละ เมื่อคืนเพิ่นก็ขึ้นไปรำถวายอยู่อันเวทีหมอลำเรื่อง ก็ม่วนม่วน หั้นเด้ หั้นเด้เสียงเพิ่น แล้วบัดนี้เพิ่นลำลา เพิ่นสิเมือแล้วบัดนี้นะ เอา ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งมาเอาถ่าน แม่มาเอา ลูกเพิ่นมานำหลัง ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเก็บใส่มือ ผู้หนึ่งยู้ใส่รถ ทุกคนแม่นความนาตาลีบ่ ขยะนั่น มีบ่อนถิ่มอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้ถิ่มพู้น ทางข้างป่าช้าพู้น ขยะนั่นบ่ได้อึด บ่อนถิ่มนั่น สิมาจูดอูดหมู่ เฮาว่าบ่ถืกเลยทุกคน จูดอูดหมู่เฮาบ่ถืก แนวควันไฟมัน ควันไฟมันเหม็นได๋ทุกคน เหม็น เฮาเข้าอาบน้ำห้องน้ำมันก็จนอาบสิบ่แล้ว ลางเทื่อเฮาเข้าห้องนอนก็ป๊าด ควันน่ะ ควันไฟนั่น เฮาถืกกลิ่นมานี่สองสามเทื่อแล้ว มักนาว จะว่าหรือว่าตั้งใจหรือว่าบ่ตั้งใจ เฮาอยากฮู้ทุกคน หรือว่าแนวใด นาว แล้วสิเว้าให้ฟังว่ามี FC นั่น เป็นหยังตำคือใส่รสดี ก็แล้วแต่เนาะ ผู้มักก็ใส่ ผู้บ่มักก็ใส่ ผู้บ่มักก็บ่ใส่ ขนาดผัวก็ยังเอาบ่ได้คือกัน มักเสื้อมักแพรก็บ่ได้มักคือกันเนาะทุกคน เจอแล้วผัวนะ คันว่ามันหล่อก็มักนำบุญนำอยู่ เพราะว่าทุกมื้อนี้คนเฮาได้มักญาติผัวกัน ขนาดเสื้อแพรยังบ่ได้มักคือกันเสื้อผ้าหน้าแพรยังบ่ได้มักคือกันนั่นทุกคนรสดีใส่ไปมันก็บ่ได้เบื่อล่ะวะ ใส่ไปมันก็แซ่บมันก็นัวคือเก่าว่าซั่นซะ เพิ่นเม้นมาว่างง ใส่รสดีแล้วงงใส่ไปทำไมมันงงงง สิงงหยังรสดีมันเขาก็ว่ารสดีมันก็เปรียบเหมือนกับว่าอันนั้น เอาน้ำยาให้ลูกกินหั้นแหล้ว ฮู้อยู่ว่ารสดียังสิงง นาตรียังสิเว้าอีกอยู่อันนี้ก็ได้ ฮู้อยู่ว่าเป็นรสดีหักงง มันบ่แม่นนั่น มันบ่แม่นผงซักผ้า เนาะทุกคน ใส่ไผมักก็ใส่ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ มันก็จะแตกได้คือกันล่ะว่ารสดีก็ได้ ลามผะลามจัวนี่เหม็นควนไผละใจหายเลยมื้อนี้นะ ใส่รสดีแล้วงงเราว่า คันว่าบ่มักก็ เลื่อนผ่าน ฮู้อยู่หั่น นาตาลีก็ฮู้อยู่ว่าสมควรใช้บ่สมควรใช้ หากฮู้แต่มันเป็นแนวกินแล้วก็ใส่มันบ่แม่นยาพิษหั้นนะก็เลยใส่ เสียงลำเพิ่นตะวายมันสิเมื่ออะไร ปลาแดก ใส่สองบ่วง น้ำตาลนี่สิงงอยู่บ่ใส่น้ำตาลนะ น้ำตาล ใส่ไปแล้วกินมันก็บ่ได้ตายแล้วมันรสดีนะกินได้อยู่นะ มันใส่ได้เบิด มัก เห็ด มักปิ้งย่างใส่เบิดรสดีนะทอดก็ คันว่าผัดคันว่าทอดเนี่ยใส่ผัดน่ะใส่ได้อยู่แนวมันอันนั้นน่ะ ใส่หยังใส่น้ำข้าวปุ้นใส่น้ำนมจีนก็ใส่คือกันเวลาเขาปรุงเวลาเขาเฮ็ดน้ำนมจีนเขาก็ใส่คือกัน บ่แม่นสิใส่แต่นั่นผัดกะเพรากับผัดผักบุ้งผัดเท่านั้น มันก็แนวกินมันก็ใส่ได้คือกันล่ะวะ สิงงอิหยังกะดอกกะเดี้ยคำว่างงแท้ก็มุดดินแก่นตายซะ จักฮ้ายเด้มื้อนี้ ขอโทษขออภัยเด้อ จักฮ้ายนำควันไฟบ่อูดหั้นแหละ ตั้งใจหรือบ่ตั้งใจ อันควันไฟน่ะก็อูด หมู่ละเหม็นแซวๆ บ่อนถิ่มขยะน่ะบ่ได้อึด ผู้ข้างผีป่าช้าบ่อนถิ่มขยะ พ่อบ้านเฮ็ดให้ถิ่มก็ไปถิ่ม นี่สิมาอูดหมู่บ่ คันว่าควันไฟธรรมดาก็บ่ว่าดอกคน คันว่าจูดขี้เหงื่อธรรมดาก็บ่ว่าดอก อันนี้มีเศษขยะ มีก้างปลา มีกระดูก มีเศษหยังหั้นนะ ไปจูดมันก็เหม็นแงดๆ เผื่อมันสิไหม้เบิดแม่นบ่ หลายเทื่อเลยได๋ แม่นเฮาเว้าเอา ซั่นก็เอาไปถิ่มอยู่ไฮ่อยู่นาซะ นี่นางบ่ได้อดคำเว้าแล้ว มื้อนี้ใส่จวดๆ เลยมื้อนี้นะ บ่อด ช่องยูทูบเบอร์ทำไมไม่อดคำเว้า ทำไมพูดจุกจัว บ่อด หมู่ก็ฮู้อยู่ว่ารสดี ก็ยังมาเว้าว่ารสดี ว่าฮู้อยู่รสดีก็ยังว่างง งง เป็นหยังคือใส่รสดีคืองง อย่างงงแต่ก็งงกว่า งงจนสมองแตกก็งงลงไป นางยังสิเว้าต่ออยู่คลิปอันนี้ ยังเว้าบ่เบิด ยังมาปนอยู่กับอันนั้นควันไฟอยู่ แสดงว่าบ่ได้เรียน จั่งว่างง แสดงว่าเรียนบ่เบิด เรียนบ่จบ คันอยากถามว่า นาตาลี ใส่รสดีได้บ่ ตำบักหุ่ง ตำอันบักถั่วนะ หากพี่บ่เคยใส่ได๋ แซ่บอยู่บ่ คันแซ่บบอกแหน่ พี่อยากใส่ คือ อันนี้ว่างง ใส่รสดีทำไม เปิดจิเลิศ เปิดเลอ เลอ เปิดซื้อมาทำไม เป็นคนผู้ดีมาทางใดยังบ่จักอันนั้น ว่าใส่รสดีว่างง ก็ถามมาถามอะไรนี่สา รสดีน่ะใส่แซ่บอยู่บ่นาตาลี พี่อยากใส่นำ แซ่บอยู่บ่หรือว่าแนวใด พี่คือบ่เคยใส่ ทางบ้านนั้น ทางบ้านพี่น่ะบ่เคยใส่ ก็ว่าไปจั่งซี้ซะ ถามเฮา เฮาจั่งสิตอบโล่งในใจเฮาไป อันนี้ตอบขัดกัน เฮาก็ขัดคืน เฮาบ่ได้สอนเด้ทุกคน เฮาบ่ได้สนใด นางสิตอบอีกคลิปหน้าบ่ได้สนใจ รับได้ก็ได้ รับบ่ได้ก็แล้วแต่ มีศูนย์แน่นะ ควันไฟอูดเลยศูนย์เลย แต่จริงคนก็นั่งอยู่หั้น จบคลิปนี้สิต่อเรื่องรถดี ยังเว้าบ่เบิดอยู่ได้เรื่องรถดีนะ ยังคาในใจอยู่ สบายดีทุกผู้ทุกคน สวัสดี พี่นวล อันนี้ถือว่าเป็นสวัสดี สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ เอิ้นกินข้าวก็แม่น สบายดีก็แม่น พี่นวล พี่น้อย น้องกี้ เชอรี่ สาวหนิง บ่าวนอด บ่าวน้อย สาวหนิงเมืองอุบล บ่าวนอด บ่าวน้อย ป้าอ้วน ป้าหกหา ป้าพรทิพย์ อุดรธานี พี่ชายมังหยอก พี่ชายที่ 25 เพื่อนสาว สาวดาว กทม. แล้วก็เพื่อพี่ที่เมากอย เฮาบ่จักชื่อ เอิ้นเพิ่นเมากอย แล้วก็ทั้งเมืองนอกนำเบิดจุผู้จุคน เพิ่นเคยเม้นเฮานั่นแหละ อยากฮ้ายควันไฟแฮง ขอโทษขออภัยเด้อ ตั้งใจหรือบ่ตั้งใจ อันดังไฟอูดหมู่นะ เฮาอยากฮ้ายทุกคน จูดเศษขยะมันขิวใด เพราะว่ามันมีหลายเทื่อเลย คือเห็นก็เฮือนใกล้อยู่ข้างๆนะ เขาเหม็น ได้ยินแต่ก็ยิน บ่ได้ยินบ่ ดิ เลยเจียงลำ คันว่าพื้นใส่รสดีก็บ่ได้ใส่หลายใส่พอน้อยๆแต่พอเป็นยา แสดงว่าผู้มาเม้นน่ะเรียนบ่ผ่านซ้ำ ขอแต่อยากชนะมีแต่อยากเว้าใส่คน นาตาลีเป็นคนเว้าปลูกอยู่แล้ว บ่ได้จูงคนนะคันได้เว้านะทุกคน เพราะเฮาว่าเฮาถูกเด้ เฮาเดินทางถูกตลอดเฮาบ่ได้เดินลงป่า เฮาบ่ได้หลงป่า เฮาบ่ได้หลงที่ มีคนมาเว้าใส่แล้วนั่งกัดคืนว่าได้ทุกคน คือคนไทยเนี่ยถือบ่ถือนั่งบ่สนใจนะเนี่ยมันเหม็นเพิ่นจะมาอูดหมู่ พ้อกันใหม่ทุกคน ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อมื้อนี้จ่มมื้อนี้ด่าลงปล่อยลงด่าเบิดทุกหม้องทุกบ่อน ที่ว่า FC ที่ว่าเพิ่นดี FC ที่เพิ่นหวังดีหวังงามนำเฮาที่เพิ่นคอมเมนต์ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์ดีคอมเมนต์งาม นำเฮา ตลอดมา ก็ขอโทษขออภัยขออนุญาตมาคำนำหลายๆ
เขาสิโพยงัว
เนาะ จักเขาเจ้าเผาหยังแล้วบ่จักหัวนำเขาเจ้า
ไม่ย่านพี่คนใหม่นาง
เขาเจ้าเผาขี้โพนเขาเจ้าหั่นแหละ ลืมเลย ขออนุญาตมาคำนะ FC ที่หวังดีที่คอมเมนต์เฮาตลอดที่เบิ่งที่ชมเฮาตลอด มื้อนี้จ่มมื้อนี้ด่าเด้อ ยอมผิด ยอมรับ ขออนุญาตมาคำ